สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาถอดนะฮะแหวนล็อกตลับลูกปืนนะฮะนี่ฮะนี่ก็ใช้ ทุกวิถีทางนะครับ ในการเอาออกนะครับเพราะว่าเอาออกยากมากนะฮะพวกครีมถ่างครีมอะไรแม่งเอาออกก็ไม่ได้ฮะแม่งแข็งจริงนะครับนี่ฮะตอกแม่งเลยฮะงัดครับงัดก่อนฮะงัดไขควงครับไขควงแบนงัดงัดงึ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 ดออกได้ไหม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 ไม่ได้นะฮะ อึดอึดอึดออกได้ไหมออกได้ไหมโอ้ นี่ออกยากมากเลย โอ้โห นะฮะอ่ะ ช่วยกันช่วยกัน สองแรงแข่งขันช่วยกัน พัฒนานะฮะออกไหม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 อึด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  อึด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 ออกไหมเนี่ย จะออกไหมเนี่ยเอาง้างเงี้ยไม่ออกอีก ออกไหมเนี่ย เอาง้างอีกทีนึง อึดอึดอึดงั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 ด อึดอึดไม่ออก เอาทางทางทางหุบหุบไขควงอึดอึดไม่ออกปากกาจับแม่งดิ ปากกาจับหมุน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 ล็อกล็อกอึบอึบเอาดิ ออกไหม งึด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 ง้างง้างงัดง้างงัดง้างงัดอยู่เงี้ยออกไหมเนี่ย วันนี้จะออกไหมฮะนี่ฮะง้างงัดง้างงัดอยู่อย่างนี้นะฮะ โอ้ออกยากจริงฮะ อ่า เป็นตัวอ่าแหวนล็อกนะครับหรือปิ้นล็อกนะฮะตลับลูกปืนนะครับอ่าโอ้ปิ้นครับจับไม่อยู่ปากกาจับไม่อยู่เอางัดอีกทีนึงงัดอีกงัดอีกอืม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 ออกไหมอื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 มโอ้ออกยากเกินนะฮะโอ้นึกว่ารู้สึกว่าไอ้ ครีมทาง ครีมหูมันจะพังแล้วเออออกไหมอืมอืม อืมอืมโอ้ ผ่านเวลาก็ผ่านมาเนิ่นนานแล้วจะออกไหมเนี่ย จะออกไหมเนี่ย จะออกไหมอึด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  เฮ้ยมีแววมีแววจะออกเฮ้ยอึดอึดอึดออกแล้วออกแล้วเฮ้ยมีแววจะออกเฮ้ย เฮ้ยง้างง้างง้างเอ้ยออกแล้วเว้ยจะออกไหมออกเลยออกไหมเออเรียบร้อยโยนทิ้งแม่งเลยซื้อใหม่สัตว์โอเคฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ